สวัสดีครับ EP นี้จะนำเอาเรื่องเบาๆที่ทำแล้วจะมีชีวิตที่ง่ายและก็สบายขึ้นเอามาฝากกัน 10 ข้อนะครับ รับรองว่าจะมีประโยชน์คุ้มค่ากับเวลาในการรับฟังอย่างแน่นอนนะครับ ข้อ 1 อย่าเอาทุกเรื่องมาเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับคนบางคนนะครับ และก็อาจจะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะกำลังทำอยู่ การเป็นเจ้าของความจริงในชีวิตของคุณนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ใช่เอาความคิดของคนอื่นมาเป็นความจริงในชีวิตคุณนะครับ ถ้ามีคนตัดสินคุณ มันเกี่ยวกับพวกเขามากกว่าที่จะเกี่ยวกับคุณนะครับ การเอาเรื่องต่างๆมาเป็นเรื่องของตัวเองนั้นเป็นปฏิกิริยาทั่วไปของมนุษย์ทั่วไปนะครับ แต่ว่านั่นมันเป็นอุปสรรคสำคัญต่อความสงบและก็ความสุขของพวกเขา สิ่งสำคัญก็คือต้องเข้าใจว่าเมื่อมีคนตัดสินหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์คุณ นั่นมันแสดงถึงความไม่มั่นคงในใจของพวกเขาเอง แล้วก็มันเป็นปัญหาของพวกเขามากกว่าที่จะเป็นปัญหาของคุณนะครับ การเป็นเจ้าของความเป็นจริงที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ หมายถึงการรู้และเข้าใจว่าคุณค่าของคุณนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของคนอื่นนะครับ ปฏิกิริยาของคนเราที่มีต่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา มันมักจะมีรากฐานมาจากความไม่มั่นคง และก็ความกลัวในระดับลึกที่สุดที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของเรานะครับ เราอาจจะกลัวการถูกปฏิเสธ ความรู้สึกขาดบางสิ่งบางอย่าง หรือมีความไม่เข้าใจ เมื่อมีคนพูดอะไรที่ทำร้ายจิตใจเรา มันก็เป็นเรื่องง่ายที่เราจะนึกถึงสิ่งนั้น เพื่อสะท้อนถึงคุณค่าในตัวของเราเอง แต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งสำคัญก็คือต้องจำไว้ว่า คนแต่ละคนนั้นมองโลกผ่านเลนส์พิเศษเฉพาะตัวของพวกเขา ซึ่งหล่อหลอมจากประสบการณ์ อคติ และสภาวะทางอารมณ์ของพวกเขา ซึ่งคุณไม่สามารถที่จะควบคุมสิ่งเหล่านั้นได้เลย ดังนั้นคุณก็ไม่สามารถที่จะควบคุมมุมมองและก็วิธีคิดของพวกเขาได้ แล้วคุณจะถือเป็นเรื่องของคุณไปทำไมกันล่ะครับ การสร้างความรู้สึกของตัวเอง โดยไม่ขึ้นอยู่กับการรับรองจากคนภายนอก คือการเดินทางที่แท้จริงของชีวิตนะครับ มันเกี่ยวข้องกับการไตร่ตรองตัวเอง การทำความเข้าใจค่านิยมของคุณ และการสร้างความภาคภูมิใจในตัวเอง ขอให้เตือนสติตัวเองว่าคุณเป็นผู้ควบคุมอารมณ์ และก็ปฏิกิริยาของตัวเอง ฝึกสติเพื่ออยู่กับปัจจุบัน และก็ตอบสนองอย่างสุขุมรอบคอบมากกว่าที่จะโต้ตอบอย่างหุนหันพลันแล่นนะครับ จงล้อมรอบตัวคุณด้วยคนที่คอยสนับสนุน ซึ่งเคารพและก็ชื่นชมในสิ่งที่คุณเป็นเสมอนะครับ การที่คุณไม่ยึดติดอะไรๆเป็นเรื่องส่วนตัวไปเสียทั้งนั้น จะทำให้คุณไม่เพียงแต่ปกป้องสุขภาพจิตของคุณเอาไว้ได้ แต่ว่าคุณยังสร้างพื้นที่สำหรับการตอบสนองที่ทรงพลังมากขึ้นอีกด้วย เมื่อคุณไม่ค่อยมีปฏิกิริยารุนแรงหรือว่าขาดความยั้งคิดต่อความคิดเห็นของคนอื่น คุณก็สามารถจะมีส่วนร่วมในความสัมพันธ์ได้อย่างเปิดเผย และก็ตรงไปตรงมามากขึ้น ซึ่งมันจะนำไปสู่ความสัมพันธ์และความเข้าใจกับผู้คนที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ ข้อ 2 จงเลือกสรรแต่ความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ เมื่อมีคนแสดงให้คุณเห็นว่าที่แท้จริงแล้วตัวตนของพวกเขาเป็นใคร ให้เชื่อพวกเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณรู้ จงผูกพันกับพวกเขาถ้าพวกเขาเป็นคนดี และก็หนีห่างออกทันทีถ้าหากว่าพวกเขาเป็นคนไม่ดี การเสียเวลาไปกับคนที่เป็นพิษหรือว่าคนที่ร้ายกาจนั้น จะเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานทั้งร่างกายและก็ทางจิตใจนะครับ ความสัมพันธ์นั้นมีบทบาทสำคัญในชีวิตของเรา แต่ไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์ที่มันจะเป็นประโยชน์นะครับ มายาแองเจโลเคยกล่าวไว้ว่า เมื่อมีคนแสดงให้คุณเห็นว่าพวกเขาเป็นใคร จงเชื่อพวกเขาตั้งแต่ครั้งแรก วิธีคิดนี้มีคุณค่าอย่างมากเมื่อต้องรับมือกับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ หรือว่าคนที่ทำร้ายคุณอยู่ตลอดเวลา ซึ่งอาจจะบั่นทอนจิตใจและก็ร่างกายของคุณได้นะครับ การรู้และเข้าใจถึงสัญญาณของความสัมพันธ์ที่เป็นพิษนั้นเป็นกุญแจที่สำคัญนะครับ สิ่งเหล่านี้อาจจะรวมไปถึงการไม่เคารพ การคอยบงการชีวิตของคุณ ความโหดร้ายทางอารมณ์ที่พวกเขาแสดงออก หรือว่าการล่วงละเมิดในทางใดทางหนึ่ง จำเป็นอย่างยิ่งที่คุณจะต้องเชื่อสัญชาตญาณของคุณ หากคุณรู้สึกว่าคุณถูกประเมินค่าเอาไว้ต่ำ หรือว่าถูกทำร้ายจากใครบางคนอยู่เสมอ นั่นเป็นสัญญาณว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีของคุณ จงถอยห่างออกมานะครับ การสละเวลาและก็พลังงานทางอารมณ์ให้กับคนที่ไม่ดี อาจจะส่งผลเสียต่อความเป็นอยู่ที่ดีของคุณได้นะครับ มันจะนำคุณไปสู่ความเครียดที่เพิ่มขึ้น ทำให้คุณมีความนับถือตัวเองลดน้อยลง และแม้กระทั่งมีปัญหาสุขภาพทางร่างกายนะครับ การปลีกตัวออกจากคนที่นิสัยไม่ดี ไม่ได้เป็นเพียงการปกป้องตัวเองเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันยังเกี่ยวกับการเคารพคุณค่าของคุณ แล้วก็เห็นคุณค่าของความสงบสุขของตัวเองนะครับ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีก็คือการกำหนดขอบเขต สื่อสารความต้องการและก็ความคาดหวังของคุณออกมาอย่างชัดเจน มันเกี่ยวกับการเคารพซึ่งกันและกัน การสนับสนุนและความเข้าใจซึ่งกันและกัน จงอยู่ท่ามกลางผู้คนที่ให้กำลังใจคุณ เคารพคุณ และมีส่วนช่วยเหลือชีวิตของคุณในทางบวก จำไว้ว่าการมีความสัมพันธ์ที่มีความหมายและมีคุณค่า กับคนแค่เพียง 2-3 คนนั้นยังดีกว่าความสัมพันธ์ที่ผิวเผิน หรือเป็นอันตรายที่มีกับคนจำนวนมากมายนะครับ การทิ้งความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ เป็นการเปิดพื้นที่ให้คนที่มีพลังงานดี และก็มีจิตใจดีเข้ามามีส่วนร่วมกับชีวิตคุณ ช่วยให้คุณมุ่งเน้นไปที่การเติบโตของคุณ และก็อยู่แต่กับผู้คนที่เปิดโอกาสให้คุณ ได้นำสิ่งที่ดีที่สุดในตัวคุณออกมานะครับ วิธีที่ 3 ที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่ง่ายและก็สบายขึ้นก็คือ รักษาสุขภาพให้ดี เริ่มตั้งแต่วันนี้ไม่ว่าคุณจะยังรู้สึกแข็งแรงแค่ไหนก็ตามนะครับ การดูแลสุขภาพด้วยอาหารที่เหมาะสม นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ มักจะถูกมองข้ามในตอนที่คนเรายังมีร่างกายแข็งแรง หรือว่ายังเป็นหนุ่มสาว แน่นอนว่าจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเมื่อคุณอายุมากขึ้นนะครับ รากฐานสำคัญของชีวิตที่เรียบง่ายและก็เติมเต็มมากขึ้น มักจะอยู่ที่การดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้มักจะถูกมองข้ามไป อาหารการกินที่เหมาะสม และการดูแลสุขภาพประจำวัน จะมีบทบาทสำคัญในการไม่เพียงแต่จะทำให้อายุยืนยาวเท่านั้น แต่ว่ายังรวมถึงคุณภาพชีวิตเมื่อคุณอายุมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ สุขภาพที่ดีนั้นไม่ใช่แค่การไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันยังเกี่ยวกับความเป็นอยู่ที่ดีแบบองค์รวม ซึ่งรวมถึงสุขภาพร่างกาย จิตใจ แล้วก็อารมณ์ของคุณด้วยนะครับ อาหารที่สมดุลที่อุดมไปด้วยสารอาหาร วิตามิน และก็แร่ธาตุ พร้อมด้วยการให้พลังงานอย่างเพียงพอ เป็นพื้นฐานช่วยเติมพลังให้กับร่างกาย รองรับการทำงานของสมอง แล้วก็ทำให้อารมณ์ของคุณนั้นดีนะครับ แล้วก็เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันอีกด้วย การออกกำลังกายเป็นประจำก็มีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับ ไม่ได้หมายถึงการออกกำลังกายแบบหนักๆเสมอไป แต่ว่ารวมไปถึงการออกกำลังกายทุกรูปแบบที่คุณชอบ และสามารถรวมเข้ากับกิจวัตรประจำวันของคุณได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ นอกจากนี้สุขภาพไม่ได้เป็นเพียงเรื่องทางร่างกายเท่านั้น สุขภาพจิตและอารมณ์ก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน การฝึกฝนจิตใจอย่างเช่นการมีสติ การทำสมาธิ และการนอนหลับที่เพียงพอ มีส่วนสำคัญต่อสุขภาพจิต การตรวจสุขภาพเป็นประจำ และก็การกระตือรือร้นเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ โปรดจำไว้ว่าการลงทุนด้านสุขภาพ คือการลงทุนที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งที่คุณสามารถทำได้ มันไม่เพียงแต่ทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น แต่ว่ามันยังสนุกสนานและก็คุ้มค่ามากขึ้นอีกด้วยในระยะยาว คุณจะไม่มีวันเสียใจที่ใช้เวลาและก็พลังงานไปกับการรักษาสุขภาพในวันนี้นะครับ ข้อ 4 ฝึกความสันโดษ เรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวอย่างมีความสุขได้ มีคนมากมายที่คิดว่าพวกเขาจะอยู่อย่างมีความสุขได้ ก็ต้องเข้าสังคม หรือว่ามีความสัมพันธ์กับคนอื่นในทางสังคมเท่านั้นนะครับ พวกเขาจะต้องรายล้อมไปด้วยเพื่อนมากมาย หรือว่าใครสักคนตลอด 24 ชั่วโมงในทุกวันนะครับ คุณสามารถที่จะเรียนรู้มากมายเกี่ยวกับตัวเองด้วยความสันโดษ อย่าใช้เวลาทั้งชีวิตวิ่งหนีจากตัวคุณเอง อย่าใช้ชีวิตโดยที่คุณไม่เคยรู้ว่าตัวคุณเองเป็นใคร การเปิดใจรับความสันโดษอาจจะเป็นประสบการณ์ที่ทรงพลังและก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ แต่หลายๆคนกลับประสบปัญหากับแนวคิดเรื่องการอยู่คนเดียว การใช้ชีวิตคนเดียวให้มีความสุขในโลกที่การเชื่อมต่อทำได้ตลอดเวลา การรู้สึกเหมือนได้อยู่กับคนมากมาย มักจะมีค่ามากกว่าการได้อยู่คนเดียวอย่างเงียบๆ และก็ไตร่ตรองตัวเอง การเรียนรู้ที่จะสบายใจเมื่ออยู่กับตัวเอง ถือเป็นทักษะที่คุ้มค่าควรค่าแก่การสร้างมันขึ้นมานะครับ ความสันโดษนั้นจะมอบเวลาพิเศษให้คุณสำหรับการเจาะลึกการค้นพบตัวเอง ช่วยให้คุณเข้าใจความปรารถนา ความกลัว และแรงบันดาลใจของตัวเอง โดยไม่ขึ้นกับอิทธิพลจากคนอื่นนะครับ สิ่งที่พูดไปนี้ไม่ได้หมายความถึงการแยกตัวออกจากสังคม หรือว่าหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะครับ แต่ว่าเป็นการหาสมดุล มันเกี่ยวกับการรู้และเข้าถึงคุณค่าของการมีอยู่ของคุณ และสงบสุขอิ่มเอิบใจไปกับช่วงเวลาแห่งการใคร่ครวญอย่างเงียบๆ ในช่วงเวลาเหล่านี้ คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับตัวเองได้มากขึ้น ซึ่งมันจำเป็นสำหรับการเติบโตส่วนตัว และความเป็นอยู่ที่ดีของจิตใจของคุณเองนะครับ นอกจากนี้ความสันโดษนั้นยังทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ และการแก้ปัญหาด้วยวิธีการใหม่ๆ มันให้พื้นที่ทางจิตในการคิดอย่างลึกซึ้ง ปราศจากการรบกวนสมาธิและแรงกดดันทางสังคม ในช่วงเวลาแห่งความเงียบสงบของความสันโดษนะครับ คุณมักจะพบกับความชัดเจนและคำตอบสำหรับคำถามที่ซับซ้อนของชีวิตนะครับ ขอให้จำไว้ว่าการวิ่งหนีจากตัวเอง เป็นการแข่งขันที่คุณจะไม่มีวันชนะนะครับ การเปิดใจรับความสันโดษคือการเผชิญหน้ากับความคิดและความรู้สึก จงทำความเข้าใจและก็เติบโตจากสิ่งเหล่านั้น ความสันโดษคือการเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวคุณเอง และรู้และเข้าใจดีว่าท้ายที่สุดแล้ว ความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดที่คุณจะมีได้ก็คือความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคุณกับตัวคุณเองนะครับ ข้อ 5 โซเชียลมีเดีย ชีวิตคุณจะง่ายขึ้นถ้าคุณเข้าใจมัน กว่า 95% ของสิ่งที่คุณเห็นหรือว่าอ่านในโซเชียลมีเดียนั้นเป็นของปลอม คนเกือบทุกคนพยายามที่จะวาดภาพ หรือพูดตรงๆก็คือสร้างภาพ เพื่อสร้างความประทับใจให้กับใครบางคน ในขณะชีวิตนอกโซเชียลของพวกเขานั้น มักจะไม่มีอะไรเหมือนกับที่พวกเขาแสดงให้เห็นในโลกโซเชียลนะครับ ในโลกยุคดิจิทัลปัจจุบันนี้นะครับโซเชียลมีเดียมีบทบาทสำคัญในการรับรู้และการโต้ตอบของเรากับโลก อย่างไรก็ตามการเข้าถึงแพลตฟอร์มเหล่านี้ด้วยสายตาและสติปัญญาที่เฉียบแหลมก็ถือเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ด้วยการรู้และเข้าใจว่าสิ่งที่แบ่งปันส่วนใหญ่นั้นเป็นความจริงในเวอร์ชั่นที่ได้รับการคัดสรรมาอย่างดีและมักจะเป็นระดับอุดมคติ การแสดงวิถีชีวิตความสัมพันธ์และความสำเร็จที่สมบูรณ์แบบอาจจะทำให้เข้าใจผิดทำให้เกิดมาตรฐานที่ผิดเพี้ยนและความคาดหวังที่ไม่สมจริงทั้งในตัวคนที่สร้างมันขึ้นมาและคนที่เห็นมันโดยไม่รู้จักหยุดคิดนะครับ การทำความเข้าใจว่าโซเชียลมีเดียนั้นเป็นเพียงไฮไลท์หรือว่าเป็นฉากสำคัญที่โดดเด่นที่มีเพียงน้อยนิดหรือว่าถูกจงใจสร้างขึ้นมาไม่ใช่การพรรณนาบอกเล่าถึงชีวิตของใครบางคนอย่างครบถ้วนทุกด้านนะครับ การเข้าใจแบบนี้ถือเป็นกุญแจสำคัญนะครับ ในโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มผู้คนมักจะแสดงช่วงเวลาที่ดีที่สุดของตัวเองโดยปกปิดการต่อสู้ดิ้นรนและความท้าทายอย่างยากลำบากของตัวเองการแสดงที่บิดเบือนนี้มันสามารถนำคนที่รับรู้อย่างขาดสติไปสู่ความรู้สึกที่ตัวเองไม่ดีพอตัวเองสู้ไม่ได้มีความอิจฉาริษยาและไม่พอใจกับชีวิตของตัวเอง แทนที่จะติดอยู่ที่เปลือกนอกที่เราเห็นอยู่ในจอนะครับ ให้ใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีสติ พยายามมองหาเนื้อหาที่สร้างแรงบันดาลใจ ให้ความรู้แล้วก็ยกระดับคุณ อย่าลืมพักจากชีวิตออนไลน์ แล้วก็ใช้ชีวิตจริงๆ กับผู้คนในชีวิตจริง ซึ่งจะเติมเต็มและก็ให้ความจริงใจแก่กันได้มากกว่า ฝึกนิสัยให้มีความสงสัยด้านดีต่อสิ่งที่คุณเห็นทางออนไลน์ และเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า เบื้องหลังทุกโพสต์ก็คือคนคนหนึ่งที่ชีวิตมีความท้าทาย มีเรื่องราวให้ต่อสู้ และมีความไม่สมบูรณ์แบบในตัวของตัวเองนะครับ ข้อที่ 6 เข้าใจสิ่งที่เรียกว่าชีวิต อยู่กับตัวเองให้สบาย ชีวิตอาจจะยากลำบากในบางครั้ง การพูดคุยกับตัวเองในแง่ลบนั้นไม่ดี แต่การรับรู้และเข้าใจความจริงที่เพิ่มมากขึ้นจะมีประโยชน์นะครับ ชีวิตที่มีขึ้นมีลงนั้นมักจะเป็นสิ่งที่ท้าทาย ในช่วงเวลาที่คุณพบกับความยากลำบาก สิ่งสำคัญก็คือต้องอ่อนโยนและก็มีเมตตากับตัวเองนะครับ การพูดคุยด้านลบกับตัวเอง และการวิจารณ์ ดูถูกเหยียบย่ำตัวเองอย่างรุนแรง สามารถกัดกร่อนความภาคภูมิใจในตัวเอง แล้วก็ขัดขวางการเติบโตของจิตวิญญาณของคุณได้นะครับ ในทางกลับกันการปลูกฝังทัศนคติที่ใจดี และก็มีความเห็นอกเห็นใจต่อตัวเอง มันสามารถสร้างความแตกต่างอย่างมีนัยยะสำคัญในวิธีจัดการกับความท้าทายในชีวิตของคุณนะครับ การรับความรู้สึกเข้าใจที่เพิ่มมากขึ้นนั้นเป็นประโยชน์ มันคือการคำนึงถึงความคิดและอารมณ์ของคุณ เข้าใจที่มาของมันและก็จัดการกับมันอย่างสร้างสรรค์ วิธีที่มีสตินี้ช่วยให้คุณเรียนรู้จากประสบการณ์ของคุณ แทนที่จะถูกครอบงำจากสิ่งที่คุณพบมาในชีวิตนะครับ ขอให้ระลึกไว้เสมอว่าคนทุกคนต้องเผชิญกับความยากลำบาก และคุณไม่จำเป็นจะต้องมีคำตอบทั้งหมด ไม่เป็นไรถ้าคุณไม่สามารถแก้ไขทุกเรื่อง หรือว่าไม่เป็นไรถ้าคุณไม่รู้ทุกอย่าง การเป็นตัวของตัวเองได้ง่าย หมายถึงการยอมรับความไม่สมบูรณ์ การเข้าใจว่าความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ และการรู้อย่างเข้าใจอย่างดีถึงจุดแข็งและก็ความสำเร็จของคุณนะครับ ความเห็นอกเห็นใจตัวเองนั้นไม่ใช่การไม่สนใจต่อความผิดพลาดของตัวเอง หรือว่าหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ แต่มันคือการยอมรับความเป็นมนุษย์ เข้าใจคุณค่าของคุณ มอบความเมตตาและความเข้าใจให้กับตัวเอง แบบเดียวกับที่คุณจะให้กับเพื่อนที่คุณรักที่สุด โดยวิธีนี้คุณสามารถใช้ชีวิตด้วยความยืดหยุ่น ความสง่างาม และมีความรู้สึกสงบภายในนะครับ ข้อ 7 คิดถึงสิ่งดีๆในชีวิตที่คุณมี และขอบคุณสิ่งเหล่านั้นเสมอ ให้เขียนรายการอะไรก็ได้ 3 สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในแต่ละวัน ไม่ว่าสิ่งนั้นจะยิ่งใหญ่หรือว่าเล็กน้อยแค่ไหน การสร้างนิสัยเห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิต แล้วก็ขอบคุณสิ่งเหล่านั้นเสมอ มันสามารถส่งผลกระทบด้านดีอย่างมากต่อชีวิตและความเป็นอยู่ และก็มุมมองต่อชีวิตของคุณนะครับ วิธีหนึ่งที่ได้ผลดีเยี่ยมในการฝึกฝน ก็คือให้เขียนรายการสิ่งที่คุณคิดว่าดี 3 สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในแต่ละวัน การฝึกฝนง่ายๆแบบนี้จะช่วยกระตุ้นให้คุณมุ่งความสนใจไปที่ด้านบวกของชีวิต แม้ว่าในวันที่รู้สึกว่าทุกอย่างอาจจะกำลังผิดพลาดอยู่ก็ตามนะครับ รายการแสดงความกตัญญูของคุณนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่พิเศษหรือว่ายิ่งใหญ่ สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นสิ่งเรียบง่ายที่คุณอาจจะพบได้ทุกวันนะครับ อย่างเช่นการจิบกาแฟอุ่นๆสักแก้ว รอยยิ้มที่สบายใจของเพื่อน หรือว่าความงามของพระอาทิตย์ตกดิน สิ่งสำคัญก็คือการที่คุณเข้าใจและซาบซึ้งถึงคุณค่าและความสุขในช่วงเวลาเหล่านี้ การทำแบบนี้จะฝึกจิตใจของคุณให้คอยมองหาและชื่นชมสิ่งดีๆ สร้างการมองโลกในแง่ดีและพอใจกับชีวิตมากขึ้นนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปการแสดงความรู้สึกขอบคุณในแต่ละวัน มันสามารถที่จะเปลี่ยนกรอบความคิดของคุณทำให้คุณมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ต่อต้านความเครียดและการมองอะไรในแง่ลบ มันเพิ่มพูนความรู้สึกพึงพอใจในชีวิต และสามารถปรับปรุงสุขภาพจิตของคุณ โดยลดความวิตกกังวลและภาวะซึมเศร้า เป็นสิ่งเตือนใจว่าแม้ชีวิตจะมีความยากและท้าทาย แต่ก็ยังมีบางสิ่งที่เราต้องขอบคุณอยู่เสมอนะครับ ข้อ 8 เลือกเดินถนนที่มีคนสัญจรน้อย โดยไม่ต้องกลัวหรือกังวลว่าผู้คนจะไม่ค่อยเดินกันนะครับ ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องเดินไปเฉพาะตามถนนที่มีคนเดินกันเยอะ หรือทำสิ่งที่คุณถูกสังคมรอบข้างบอกว่าดี เลือกเส้นทางที่คุณชอบเป็นเหตุผลหลัก เลือกสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข แม้คนส่วนใหญ่จะไม่เห็นว่ามันจะดีตรงไหน แต่นี่มันเป็นชีวิตของคุณ การเลือกเส้นทางชีวิตของคุณด้วยตัวเอง แทนที่จะเลือกเส้นทางที่วางไว้ โดยความคาดหวังของสังคม หรือว่าแรงกดดันจากครอบครัว อาจเป็นได้ทั้งการปลดปล่อย และก็น่ากังวลไปในเวลาเดียวกันคำว่าถนนที่มีคนสัญจรน้อย คือการเปรียบเทียบ หมายถึงการแสวงหาสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข และก็เติมเต็มอย่างแท้จริง แม้ว่าจะแตกต่างไปจากความเชื่อเดิมๆ หรือว่าขัดกับบรรทัดฐานที่สังคมส่วนใหญ่เขาชอบกันก็ตามนะครับ การเดินในเส้นทางที่คุณเลือก เกี่ยวข้องกับการใคร่ครวญและความกล้าหาญ มันเกี่ยวกับการทำความเข้าใจในความหลงไหล ค่านิยมและความฝันของคุณ และการมีความกล้าที่จะไล่ตามสิ่งเหล่านั้น เส้นทางนี้อาจจะไม่ใช่เส้นทางที่ง่ายที่สุด เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการก้าวออกจากพื้นที่ หรือว่าวิถีชีวิตที่คุณคุ้นเคยเป็นอย่างดีแล้ว แล้วก็ออกไปเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอน แต่ถ้าคุณทำได้ การเติบโตและความสุขส่วนตัวที่คุณได้มาจากการใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ตามการเรียกร้องของหัวใจตัวเองนั้น ไม่มีอะไรเทียบได้ สิ่งสำคัญก็คือต้องจำไว้ว่าชีวิตของคุณเป็นของคุณโดยเฉพาะ คุณมีสิทธิ์เลือกทิศทางของคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นอาชีพ ความสัมพันธ์ งานอดิเรก หรือว่าทางเลือกในการดำเนินชีวิต สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการตัดสินใจเหล่านี้ต้องสอดคล้องไปกันได้กับตัวตนที่แท้จริงของคุณ เปิดใจรับการเดินทางแห่งการค้นพบตัวเอง และอย่ากลัวที่จะเดินทางบนเส้นทางที่มีผู้คนสัญจรน้อยกว่าทางอื่น ที่นั่นคุณจะพบกับความสุขและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณเองนะครับ ข้อ 9 ยอมรับความแตกต่าง อย่ากังวลว่าจะถูกหรือผิด อย่าบังคับความคิดเห็นของคุณกับใคร มันง่ายกว่ามากในการที่จะปล่อยมันไป แทนที่จะสิ้นเปลืองพลังงานไปโต้เถียง หรือว่าหาเหตุผลให้เป็นไปตามใจคุณ แม้คุณจะรู้ว่าคุณพูดถูกก็ตาม การเปิดใจรับความแตกต่างในความคิดเห็นและก็มุมมอง โดยไม่จำเป็นต้องยืนยันว่าความถูกต้องมีแต่มุมมองของคุณเท่านั้น มันเป็นแนวทางที่มีคุณค่าในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคนเรานะครับ มันเป็นเรื่องปกติที่ผู้คนจะมีมุมมองที่แตกต่างกัน และการยอมรับความหลากหลายนี้ สามารถนำไปสู่ปฏิสัมพันธ์ที่มีความสามัคคี และก็การให้ความเคารพกันมากขึ้น การยืนกรานที่จะพิสูจน์ว่าตัวเองถูกต้อง หรือว่าแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่บอกว่าตัวเองถูกกว่าคนอื่นเสมอ มักจะนำไปสู่ความขัดแย้งและความเครียดโดยที่ไม่จำเป็นนะครับ การเรียนรู้ที่จะปล่อยมันไป หรือว่าปล่อยวาง ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนสี หรือยอมทรยศต่อความเชื่อหรือว่าค่านิยมของคุณ แต่เป็นการรู้และเข้าใจว่ามีความจริงและมุมมองที่หลากหลายในทุกสถานการณ์ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลือกการต่อสู้อย่างชาญฉลาด และการเข้าใจว่าความถูกต้องนั้นไม่สำคัญเท่ากับการรักษาความสงบสามัคคีและความเคารพซึ่งกันและกันเสมอไป การยอมรับความแตกต่างนี้ยังช่วยให้มีการพูดคุยที่เปิดกว้างและก็สร้างสรรค์มากขึ้น เมื่อคุณไม่ยึดติดกับการเอาชนะการโต้แย้งทุกครั้ง คุณจะมีความคิดและจิตใจที่เปิดกว้างมากขึ้น ในการทำความเข้าใจมุมมองของคนอื่น สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ลดความตึงเครียดเท่านั้นนะครับ แต่มันยังเสริมสร้างความเข้าใจของคุณ และก็ขยายโลกทัศน์ของคุณให้กว้างขึ้น ขอให้จำว่าพลังงานที่ใช้ไปกับการพยายามพิสูจน์ว่าคุณถูกต้องในประเด็นหนึ่งๆ มันจะสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ และเป็นบวกได้มากมายหลายอย่าง การสร้างทัศนคติการยอมรับและความยืดหยุ่น สามารถนำไปสู่ความเครียดที่น้อยลง และความสัมพันธ์ที่มีความหมายกับคนอื่นมากขึ้นนะครับ ข้อ 10 เข้าใจว่าชีวิตต้องมีความเจ็บปวด สุดท้ายนี้ชีวิตเต็มไปด้วยความเจ็บปวดทางจิตใจ จงเรียนรู้ที่จะนั่งพิจารณาความเจ็บปวดเป็นช่วงสั้นๆ เรียนรู้จากมัน แล้วก็ผลักดันตัวเองให้ก้าวต่อไป วิธีที่ดีที่สุดในการผ่านสถานการณ์ที่ย่ำแย่ คือการก้าวต่อไป หากคุณหยุดอยู่กับที่ชีวิตจะย่ำแย่จนทนไม่ไหว ชีวิตย่อมมีช่วงที่มีความเจ็บปวด และความปวดร้าวทางจิตใจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ วิธีที่เราจัดการกับความเจ็บปวดนี้ มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความเป็นอยู่ที่ดีทางอารมณ์และก็จิตใจของเรา แทนที่จะหลีกเลี่ยงหรือทำเป็นไม่รับรู้ว่ามีความเจ็บปวด การเรียนรู้ที่จะรับรู้และเผชิญหน้ากับความเจ็บปวด แม้ช่วงสั้นๆ ก็สามารถเป็นส่วนสำคัญในกระบวนการเยียวยาจิตใจได้นะครับ มันคือการยอมรับความรู้สึกของคุณ เข้าใจต้นกำเนิดของมัน และหาบทเรียนจากความเจ็บปวดที่คุณพบ แนวคิดนี้ไม่ใช่การปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความทุกข์ทรมานของคุณ แต่คือการต้องยอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และพยายามผ่านมันไปให้ได้ด้วยความมุ่งมั่น กระบวนการนี้คือการใคร่ครวญ การฟื้นตัว และบางครั้งก็อาจจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่น มันเกี่ยวกับความเข้าใจวิธีที่ดีที่สุดในการผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบาก คือการก้าวต่อไปข้างหน้า หากคุณปล่อยตัวเองให้จมอยู่กับความเจ็บปวด คุณก็จะรู้สึกทนไม่ไหวจริงๆ การก้าวไปข้างหน้าไม่ได้หมายความว่าเป็นการลืมหรือว่ามองข้ามความเจ็บปวดของคุณนะครับ มันหมายถึงการใช้ความเจ็บปวดให้เป็นประโยชน์กับชีวิตคุณ โดยเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง เรียนรู้จากมัน และปล่อยให้มันหล่อหลอมคุณให้เป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น มีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้น การเปิดใจรับการมีอยู่ของความเจ็บปวดและความยากลำบากนี้ สามารถนำไปสู่การเติบโตของคุณ ความยืดหยุ่นพร้อมปรับตัวที่เพิ่มขึ้น และความซาบซึ้งอย่างลึกซึ้งต่อความสุขและสิ่งดีๆในชีวิตของคุณนะครับ นั่นก็คือ 10 ข้อที่ทำให้คุณใช้ชีวิตได้ง่ายๆ สบายๆ มากขึ้นนะครับ โปรดอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่อง Unlimited Mindset ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ